สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยที่สองนะคะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยสุโขทัยนะคะ อาณาจักรสุโขทัยหรือรัฐสุโขทัย เป็นอาณาจักรหรือรัฐในอดีตรัฐหนึ่งตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม เป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่ยุคเหล็กตอนปลาย จนกระทั่งสถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปี หนึ่งพันแปดร้อย พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาดโขนลำโพง ซึ่งทำการเป็นผลสำเร็จและได้สถาปนาเอกราชให้สุโขทัยเป็นรัฐอิสระ และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำและประสบปัญหาทั้งจากปัญหาภายนอกและปัญหาภายใน จนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัย หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สถาปนาเป็นกษัตริย์โดยมีสุโขทัยเป็นราชธานี พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด สอง พ่อขุนบานเมืองเป็นโอรสองค์ที่สองของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สิ้นรัชกาลราวปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ สาม พ่อขุนรามคำแหง พระนามเดิมว่าร่วง เป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง เมื่อชนช้างชนะเจ้าเมืองฉอด พระบิดาจึงทรงพระราชทานนามว่ารามคำแหง ทรงครองราชย์ตั้งแต่ราวปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง สี่ พ่อเจ้าฤาไทย ครองราชย์ปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ห้า พญางัวนำถุม เริ่มราชการเมืองใดไม่ปรากฏชัด แต่สิ้นราชการราว พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาฤาไทย ครองราชย์ช่วง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง พระเจ้าไสฤาไทย ครองราชย์ช่วง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ช่วง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ตกเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม ครองราชย์ช่วง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้ย้ายราชธานีจากสุโขทัยมาพิษณุโลก เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่ ครองราชย์ช่วง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นกษัตริยวงศ์สุดท้ายแห่งราชวงศ์สุโขทัย ด้านการปกครอง หนึ่ง แบบพ่อปกครองลูก ปิตุราธิปไตย ลักษณะการปกครองเป็นแบบพ่อปกครองลูก ผู้ปกครองคือพ่อขุนซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูก นักเรียนมาดูภาพกระดิ่งและพระแท่นศิลาอาสน์สมัยพ่อขุนรามคำแหงที่ใช้รับฟังการร้องทุกข์ของประชาชน สอง แบบธรรมราชา พระราชาผู้ปฏิบัติธรรมหรือกษัตริย์ผู้มีธรรมในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย สมัยกรุงสุโขทัยเริ่มตั้งแต่ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย พ่อขุนบางกังหาว ประกาศตั้งกรุงสุโขทัยเป็นอิสระ และสถาปนาราชวงศ์พระร่วงขึ้น ณ กรุงสุโขทัย ทรงพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ พ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพระชนมายุได้ สามสิบแปด พรรษา อาณาจักรไทยในสมัยนั้นแผ่กว้างใหญ่ไพศาลมาก พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์แบบลายสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า พ่อขุนรามคำแหงทรงสร้างหลักศิลาจารึก อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวเมาะตะมะ และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือมีเมืองแพร่ ปัจจุบันคือแพร่ เป็นเมืองปลายแดนด้านเหนือสุด ทิศใต้มีเมืองพระบาง ปัจจุบันคือนครสวรรค์ เป็นเมืองปลายแดนด้านใต้ ทิศตะวันตกมีเมืองชอด ปัจจุบันคือแม่สอด เป็นเมืองชายแดนที่จะติดต่อเข้าไปยังอาณาจักรขอม อ๋อ อาณาจักรมอญขอโทษค่ะ ทิศตะวันออกถึงเมืองสะค้า ใกล้แม่น้ำโขง ในเขตภาคอีสานตอนเหนือ เหตุการณ์สำคัญสมัยสุโขทัย เหตุการณ์ที่สอง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ พ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบแปด พรรษา อาณาจักรไทยในสมัยนั้นแผ่กว้างใหญ่ไพศาลมาก พ่อขุนรามคำแหงพระนามเดิมว่าร่วง เป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง เมื่อชนช้างชนะเจ้าเมืองฉอด พระบิดาจึงทรงพระราชทานนามว่า รามคำแหงทรงครองราชย์ตั้งแต่ราวปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เส้นทางการเรียนรู้กับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย สมัยสุโขทัย พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงครองราชย์เป็นปฐมบรมกษัตริย์อาณาจักรสุโขทัย พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พ่อขุนรามคำแหงทรงขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระบิดาและพระมารดาคือพระนางเสืองเมื่อพระชนมพรรษาได้ สามสิบแปด พรรษา นับว่าเป็นสมัยที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในทุกๆด้าน พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์แบบลายสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ทรงสร้างหลักศิลาจารึก พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เสด็จประพาสเมืองจีนได้นำช่างปั้นเคลือบดินเผากลับมาไทยด้วย และโปรดให้สร้างโรงงานขึ้นที่เมืองสวรรคโลก พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ซึ่งสร้างเมื่อปี พ.ศ. เจ็ดร้อย ในศรีลังกาจากนครศรีธรรมราชมาประดิษฐานไว้ ณ สุโขทัย ต่อมาถูกอัญเชิญประดิษฐานอยู่ ณ พระที่นั่งพุทธไสสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เสด็จสวรรคต ครองราชย์อยู่นาน สี่สิบ ปี พระยาฤาไทยขึ้นครองราชสมบัติต่อ ไทยเริ่มเสื่อมอำนาจ ทำให้ไทยต้องเสียเมืองไปมาก จนอาณาจักรสุโขทัยสิ้นสุดลง เหตุการณ์สำคัญสมัยสุโขทัย การแทรกแซงจากอยุธยา และการสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัย พ.ศ. สองพันหก เมื่อสิ้นสุดรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้ว อาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลง พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาไม่สามารถรักษาอาณาจักรให้คงสภาพเดิมไว้ได้จึงทำให้หัวเมืองต่างๆที่เคยตกอยู่ใต้อำนาจของสุโขทัยต่างพากันแข็งข้อตั้งตนเป็นอิสระ นักเรียนมาดูเส้นทางการเรียนรู้อาณาจักรอยุธยากับการแทรกแซงอาณาจักรสุโขทัย หลังพ่อขุนรามคำแหงสวรรคตทำให้อาณาจักรสุโขทัยอ่อน กำลังลงนะคะ นักเรียนสามารถดูตามแผนผังได้เลยนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ดูตามได้เลยเนาะ อ่า ผลของการแย่งชิงอำนาจของกษัตริย์สุโขทัย กษัตริย์อยุธยาเข้าปราบปรามและแบ่งพื้นที่การปกครอง ให้กษัตริย์สุโขทัยเข้าปกครองดินแดนสุโขทัยโดย อาณาจักร ในอาณัติของอยุธยาดังนี้ หนึ่ง เมืองสวงสองแควพิษณุโลก อันเป็นเมืองเอก มี มหาธรรมราชาที่สี่บรมปานเป็นผู้ปกครอง สอง เมืองสุโขทัยเมืองรองมีพญารามเป็นผู้ปกครอง สาม เมืองเฉลียงศรีสัชนาลัย มีพญาเฉลียงเป็นผู้ปกครอง สี่ เมืองชากังราว กำแพงเพชรมีพญาแสนสอยดาวเป็นผู้ปกครอง จากการแทรกแซงของอยุธยา รัฐสุโขทัยจึงถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ หนึ่ง เมืองสวงสองแคว พิษณุโลก อันเป็นเมืองเอก มี พระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปานเป็นผู้ปกครอง สอง เมืองสุโขทัย เมืองรองมีพญารามเป็นผู้ปกครอง สาม เมืองเฉลียงศรีสัชนาลัยมีพญาเฉลียงเป็นผู้ปกครอง สี่ เมือง ชากังราว หรือกำแพงเพชร มีพญาแสนสอยดาวเป็นผู้ปกครอง เมื่อสิ้นสุดรัชสมัยของ พระมหาธรรมราชาที่สี่บรมปาน พระราเมศวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และเสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก เมืองพิษณุโลกจึงมีฐานะเป็นเมืองหลวงของอยุธยาตลอดรัชสมัยของพระองค์ ด้วยเหตุนี้อาณาจักรสุโขทัยจึงถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา เมื่อพ.ศ. สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จึงถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่นั้นมา สำหรับหน่วยที่สองนะคะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยสุโขทัยก็ได้จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ